การปฏิบัติของนายทหารนิรภัยการบิน ในระบบเก็บเอกสาร ในการจัดเก็บเอกสารและแจกจ่ายเอกสารนิรภัยการบินนั้นเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของนายทหารนิรภัยการบินโดยตรง ฉะนั้นควรมีการปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. ติดตามและปรับปรุงให้มีเอกสารตามระบบเก็บเอกสารที่กล่าวแล้วนะครับ 2. จัดพิมพ์และแจกจ่ายเอกสารให้หน่วยที่เกี่ยวข้อง และจะต้องเก็บรักษาไว้อย่างน้อย1ชุด เพื่อเก็บในแฟ้มเอกสารที่เรียกว่าเป็นคู่ล่างนะครับ 3. หากมีเอกสารเก็บรักษาไว้มาก ควรจะตั้งระบบบรรณารักษ์ที่มีประสิทธิภาพ เช่น ทำการ์ดดัชนีเพื่อสะดวกในการค้นหานะครับ 4. แฟ้มเอกสารที่เก็บรักษาไว้ควรแยกประเภทของเอกสาร และอาจจะทำแฟ้มประจำวันหรือแฟ้มประจำเดือน แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ 5. จัดคู่มือหรือแฟ้มเกี่ยวกับการบริหารงานนิรภัยการบิน หรือที่เรียกว่า Safety Management Book ไงครับ โดยบรรจุสิ่งเหล่านี้ไว้ เช่น พวกนโยบาย กรรมวิธีในการปฏิบัติตามกิจกรรมต่างๆ ของโครงการ หมายกำหนดการสำรวจนิรภัยการบินและอื่นๆนะครับ 6. แฟ้มเอกสารการสำรวจนิรภัยการบินสำหรับการตรวจเยี่ยมหน่วยของฝ่ายอำนวยการนิรภัยการบิน Staff Visit Porter 7. แฟ้มข่าวสารเกี่ยวกับนิรภัยการบินสำหรับผู้บังคับบัญชา Commander Safety Information Book รวมข่าวสารและข้อมูลทั้งหมด เกี่ยวกับงานโครงการนิรภัยการบินของหน่วย ข่าวสารนิรภัยการบินที่น่าสนใจอื่นๆ จากหน่วยนอกสังกัดนะครับ ทั้งมีการทำเครื่องหมายในส่วนที่เห็นว่าสำคัญไว้ให้เด่นชัด เพื่อเป็นการเน้นให้ผู้บังคับบัญชาเกิดความสนใจนะครับ